สามหาอะไรสาม
พี่รอแม่ง เอ็ด
สี่พยานพร้อมไปพร้อมแล้วเห็นไหม พร้อมแล้วพี่พ่อของลุงพร้อม ขอให้โชคดีครับใจบุญวอเทคบวกแอดเทวดาสามสิบเจ็ดวิพร้อมหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ใจบุญวอเทค บวกแอดเทวดาครับ บังเมิน ไป
ไฟล่างสองเทียเด้อพี่น้องล่างไปแล้ว เขา
เป็นบั้งไฟล่างแล้วแต่บังชมพู่นะครับพี่น้อง
ไฟ เอาว่าเป็นภูเขาเขาว่าเป็นไหนครับ
เขาขี้ฟ้า เอาขี้ฟ้ามีซีรี สอนมาแล้ว
ซอยๆกันเด้อพี่น้องรักษาผลประโยชน์กัน เป็นไปเป็นไปร่วมกันนั่นละ โอ้มาแล้วครับใจบุญบัวติดบวกแอดเทวดา โอ้ลำเหนือบังไหลครับ คนหันคนปีศาจบัวหรือจังใดครับ บ่ไข่บ่ไข่บ่เย็นนะครับ สามสิบเจ็ดวินาทีค่ะ อันควงอันเบาบ่มีมองตีนะพี่น้องตีอย่างเดียวครับระดับ ระดับพอสูงครับของใจบุญบัวเทคบวกแอดเทวดา
เบาอยู่ครับแต่ว่ามันถึงบ่สูง
อ่าลงดูด้วยครับพี่น้อง เขาของกันแท้พี่น้องวัดระดับอย่างเดียว
รุ่นระดับอย่างเดียวรุ่นเจ้า
เอามาดูดีบ้างครับ ระดับไม่สูงระดับไปอยู่ดอก อ่ามาครับเตรียมกันผมออกมาต่อ โอ้โหบางไหนเกี่ยวกันนะครับ เก่งครับพี่น้องพี่น้อง ไปแล้วครับสามร้อยสิบวินาที
สามร้อยสิบครับแพ้ครับ
แอดเทวดาบัว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ